หนูไม่ไหวแล้ว หนูเบื่อ หนูร้อนจะตายอยู่แล้ว
พี่ก็ร้อนเหมือนกัน รถก็มาแอร์เสียอีก โอ้ย
โอ้โห ลูกอมสตรอเบอรี่ Ole เม็ดใหญ่ หอมชื่นใจ อร่อยถึงใจจริงๆ
何？
หอมชื่นใจตลอดทั้งวัน ต้องนี่เลย ลูกอม Ole ใครๆก็ชอบ Ole
Rock that body.